สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ เขยอีสานใต้พาแซ่บมาแล้วครับพี่น้อง ฮะพี่น้องมื้อนี้ได้แกงเห็ดเผาะเด้อพี่น้องเด้อ อื้อหือ อยากกินครับพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดเผาะ ดอกงามๆเลยพี่น้อง ครับ แกงเห็ดเผาะใส่ลูกโดดใส่อันนี้ครับพี่น้องมีลูกโดดลูกหยังบ่พี่น้อง อื้อเบิ่งดูน้องกำลังพอกินเลยพี่น้อง คำละหน่วยครับ ใส่น้ำปลาแดกหอมๆพี่น้องใส่ใบ ไอ้ผักกะเพราผักอีตู่พี่น้องบ่ผิด หอมครับพี่น้องเอ้ย คำละหน่วยเลยพี่น้อง ครับ นะพี่น้องคือเก่าล่ะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยอีสานใต้พาแซ่บครับ และขอขอบคุณคุณแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่คอยให้กำลังใจโดยตลอดมาเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องเว้าหลายใหญ่ห่างครับ โดนได้กินนะพี่น้องเด้อมาข้าวเจ้าพี่น้อง มื้อนี้ฝนก็ตกครับมื้อนี้ อื้อชิมเบิ่งกันพี่น้อง อื้อหือ อ่อนกำลังดีเลยพี่น้องเอ้ย อืม สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ครับ กำลังพอกินครับบ่ยังได้แก่ดีบ่แก่พี่น้อง ยำกำลังดีครับ เทื่อแรกของปีพี่น้อง ครับ ยำกำลังแซ่บเลยเนาะ ตัวคำยังไงครับ ผมอยากพี่น้องเอ้ย ลูกโดดใส่จักหน่อยพี่น้อง
อืม
สุดยอดตัวนี้ก็ปลายตาลพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ม่วนมันครับ หอม ใส่แกงเห็ดใส่แกงหน่อไม้นี่หอมเลยครับ อืมลูกโดดพี่น้องเนี่ย ใส่ลูกโดดเข้าไปครับ ผู้ใดมักเผ็ด อืม โลนึงก็หลายบาทเด้อครับเนี่ย เห็ดตัวนี้ครับ เห็ดเผาะ โอ้แซ่บคือเก่าพี่น้อง